เอาครับสวัสดีพร้อมวันนี้ผมก็อยู่กับเกม Counter Strike นะครับ
แล้ว เฮ้ย ใครเนี่ยไอ้
หลังจากที่หายไปนานนะฮะ โอ้ย
ใช้ไปไหนแน่
เอื้อเรียบร้อย เอื้อตายเว้ยเอาเฮ้ยตุตายด้วยสไน อะไรมะ หาอะไร อ๋อก็แค่
เอื้ออ้าว ตายได้ไงยังไงทำไมเขาเดินค่อยๆเดินอ่ะ
ก็เพราะว่าไม่รู้ดิ
แล้วมึงจะเดินแล้วก็โดดเหรอ
อาบูทเร็วไหมเน็ตบูทเร็ววะ
นี่เขาก็ไม่เร็วมากนะ แป๊บนึงเขาเลือกอาวุธอยู่อย่าให้ใครมาเอาหลังเฮ้ยใครอย่า
ไอ้ยะ
มา
เอ้ยใค
เฮ้ย
ร
มาสิเฮ้ยมาดิตูคือนักแคสเซอร์
ไอ้ก็คนดิ
ตาย แต่ตูอ่อนให้อ่อนให้อ่อนให้
แอะ
อ่อนให้
อ่อนให้ถือ
อ่อนให้เอ้ยคือมันอ่อนให้เอ้ย
เฮ้ยถามหน่อยไอคนที่
โอ้ยเฮีย
เอาไง
สไนตรงกลางฐานอะ
ยังไง
อยากตายปะ
เออสไนเฮ้ยไม่นี่ไม่ใช่สไนมาตูตายดูหน้าตูเฮ้ยมา ข้างหลังอ่ะใครมาข้างหลังนายอ่ะ
โอ้ยสัตว์กำลังซื้อปืน
มีคนนี้ก็แย่งกันฆ่าตายเลยดิ
โอ้ผมไปซื้อปืนมาใหม่นะฮะใจเย็นดิเงียบเฮ้ยเงียบกันหน่อยดิเฮ้ยตูจะพูดบ้างตูจะอธิบายให้ผู้ชมได้เข้าใจเฮ้ย
เย่
ซื้อปืนเลย
ทำไมมันช้าอย่างเงี้ยบูทเน็ตอ่ะ
ใจเย็นดิเขาอัดคลิปอยู่เฮ้ยเข้าใจว่าต้องอธิบายให้ผู้ชมเข้าใจเฮ้ยฆ่ากันก่อนเลยอย่างแรก
บูทอัดคลิปนี่ไงมันเลยเน็ตช้าโถ
เฮ้ยกำลังซื้อปืนเลยอ่ะ
เกี่ยววะ
ยิงกูเอายิงกูเอาเลยยิงกูเอา
รีบก่อน
โอ้โหปกติอะ35
หลบแป๊บ หลบแป๊บ เอาล่ะ
ไม่มีปัญหา
ก็หมดนี้เรามาสู้กันเล่นๆใครมีข้างหลังแบงค์แบงค์บังอ่ะ
แต่ไม่ทำไมมันก็ห่วงกันจังวะ
เย่เขาฆ่าได้
โอ้โหขอบคุณบังสุดๆมากูลุยนี่ก็ได้
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในฐานดีกว่า
ไฟเอ้ยยิงไอ้
เฮ้ยเป็นไปได้ไง
ยิงเอเคอัดตูเฉยเลย
เดินออกมาดิ
เน็ต
เฮ้ยไฟเปล่าปืนสั้นอ่ะเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยมาเลยตัวต่อตัวมาเฮ้ยจะเอามา จะมาจะมวยอะไรก็มาเฮ้ย เอานี่เหมือนหนีไอ้
ไอ้สัส
<laughs> ตูด่าแบบ
ต้องถอนอย่างนี้ต้องถอน
ตูด่าเล่นๆนะใจเย็นใจเย็นๆนะเพื่อนเราคุยค่อยคุยค่อยจากันได้เอ้ยเราเป็นคนเหมือนกัน
กี่วิเว้ยกี่วิ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เย้ลุยมัน
โอเค
เราต้องลุมมัน
สไน เฮ้ยไอ้หน้านี่ใครเนี่ยไอ้คิงกูเกิลเนี่ย
เอ้ยนี่มันอยู่ข้างบนนั่นน่ะอ้าว
โยโยโยตูตายมา5รอบเอา
ปืนแม็กก็ใช้
เฮ้ย
บูทเน็ตมันช้า
ก็จริงอ่ะเขาก็จริงเหมือนกัน
อ๋อรู้แล้วโทรศัพท์มันเปิดเอง
เอาจำมันทำไมเอาอุ่นเครื่องจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยตาย
โอ้โห โทรศัพท์เขาไม่ได้เปิดนะแบงค์เอาละครับก็จะมีเหตุผลมากมายในการที่ผมไม่ได้หายตัวไปนานนะครับเนื่องจากมีปัญหาเล็กน้อยก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ก็จะอัดคลิปเยอะๆเลยนะ ยิงหัวมาก่อน ยิงไม่ได้โถ่เฮ้ย
ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อปืนอ่ะเฮ้ยเขาไม่มีตังค์ซื้อปืนอ่ะ
ก็มันก็ต้องไม่มีอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ
มึงก็
เอานี่
ใช่พกอย่างเดียวเหรอ
ใช่มันให้พกอย่างเดียวแล้ว คือนายไม่เข้าใจ
เลย
เงียบๆกันก่อนเงียบๆ
ไปแล้วไปแล้วตามใครไม่รู้เนี่ยพี่กายใช่ปะ
สมาธิสมาธิสมาธิ
นำไปสี่พี่
เฮ้ยห้ามใช้สมาธิ
สมาธิสมาธิสมาธิ
ไม่ใช่ทำไมไม่เล่น Active Duty อ่ะมันจะได้
เอาเน็ตกระตุก
โอ้ยตายเลย
โอ้โห 3 ตัว
ไม่มีตังค์ซื้อปืนด้วย
โอ้ตาย
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเน็ตกระตุกโอ้โหอะ what the hell เมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ว่า
แน่
ผมนี่ The Flash เลยนะ เอาละครับตอนนี้เราก็จะดูแบงค์นะครับคนสุดท้ายที่เหลือในทีมแบงค์
เฮ้ยจริงเหรอ
ทิ้ง ตายหมดแล้ว เข้ามันเข้ามันเข้ามัน เข้ามันเอือ
เน็ตมันช้าจริงเนาะ
อ๋อกระตุกสุด
อย่างน้อยก็ได้เงินเพิ่มมา1,400
ๆ
ได้มา1,700
เฮ้ยเวลาเราต้องย่อยิงนะล่อยิงย่อลิง
ย่อลิง
ย่อหญิง
ย่อยิงดิ
ย่อลิง
ตังค์กูเกลี้ยงเลย
ยืด
กูซื้อมี7อัน
Hey bitch you know
เดียวตังค์เกลี้ยงเลยอ่ะ
เราต้องยิงลิงนะ
what's up man you know
มาอยู่นี่นะ
ยิงลิงยิงลิง
มาตัวแทง
อยู่นี่นะเฮ้ยปันไอ้เหี้ยโวยอ่ะปันหนูตาย
เฮ้ยเฮ้ยปันดิ
ขอโทษ ขอโทษ
มันต้องไปกันเป็นหมู่คณะเราอย่าไปเอ้ยใครมันเยอะมากนี่ไง
เฮ้ยตายเลย
เฮ้ยอย่า
กันทำไมอ่ะ
ฆ่ากันเอง
เขาพูดนะปืน
เฮ้ยแฟดแฟดแฟด
ตายแล้วมันตายเลยนะเว้ย
แฟดโดนแฟด
มันต้องรอรอบต่อไปเลย
โดนแฟดเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
ยิงมาตายเลย
เอ้ยแบงค์มันอยู่ตรงไหนอะรู้ป่ะ
ไม่รู้
นะ
โอ้ยปาแฟดมัน
ฐาน
ไม่รู้
โอ้ย เกิด
นี่เหลือใครเนี่ย
เฮ้ยแบงค์มันมีคนสุดท้ายอยู่แล้ว
ค่ามาถูกมากเลยนะ
เฮ้ย
แล้วอีกอย่างคือเงินมาลดแน่นอน
โอ้ยอ่ะเฮ้ยนิ่งๆพวกเดียวกัน
แบงค์นะเพื่อนเรา
เอาไหนบอกว่าของเขาคนเดียวไงอ่ะโอ้โห
ข้าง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 บนนะข้างบน
เต็มหน้าเลย
เฮ้ยสกอร์เรานำสกอร์เรานำเว้ย
ก็ได้เงินเพิ่มมา 1,900
เฮ้ยคือเรามาเล่นอ่ะเรามาเล่นเพื่อความสนุกเลยตลกตลกเลยไม่ใช่เล่นจริงจังเข้าใจป่ะ
เราไม่ได้เอา
อย่ายิงกันนะห้ามยิงกันเข้าใจปะ
จริงจัง เอออย่าจริงจังเออนั่นแหละ
เฮ้ยไป B ไป B ไป B ไป
ห้ามยิงกันห้ามยิงกันห้ามยิงกัน
A ไป B กับไป A แล้วก็ไป C กับ D ด้วย
เฮ้ยมาอยากยิงเรานะ
A B C D ไปด้วยกันเลยป่ะ
ไป A B C D ไอ้ม้ามันจะยิงฉันใช่ไหมเมื่อกี้ฮะ
A
ม้าชอบยิงคนอื่นไงม้า
เออ
อะไรไม่เคยยิงหรอก
เฮ้ยมา
ไม่กายาเลย
เฮ้ย
เมื่อกี้ตุ๊กเกือบโดนยิง
พี่กายยิงผมอะ
มาไปแคมป์โพส
เมาตรงนี้เหรอ
มาไปแคมป์โพสไปแคมป์โพส
เฮ้ยมา
อะไรไปแคมโพส
ใครมันยิงเขาเนี่ย
คนละเกม
ไปโพส
โอ้ย
หรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ไป airdrop
ไม่ใช่
เอง
แอร์บอทแอร์ดรอปอ่ะ
หา airdrop
มีแต่แอร์พอร์ต
เอาละ
เฮ้ยนี่กด shift กด shift กด shift
กดชิปทำไมอ่ะ
เชี่ยเลยกดชิปไม่ใช่ไหมครับ
กด shift กด shift
คอนโทรล
กด shift ไว้กด
ใช่คอน
shift ไว้มันจะเดินย่องย่อง
กดชิปมันจะทำให้เดินแล้วมันไม่มีเสียงมั้ง
ใครเปิดทีวีวะ
เว้ยวิ่งแล้วเว้ย
กูยิงยางเล่นเลย
แล้วคนที่มากู
เฮ้ยยังไง
อยู่บีเหรอ
มึงเจอเหรอ
เจอแล้ว
บีเหรอ
อยู่ไหนอะ
คน
UA
ตายด้วย
ที่มากับ
UA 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 ตายหนึ่ง
ที่มากูเมื่อกี้นี่ไปไหนอะ
จัดตายหนึ่ง
โอ้ยกูฆ่าใครไม่ได้เลยอะ
มาไปเลยทำได้
UA มาดิ UA
กูใช้ AK เว้ยกูใช้แค่ปืนนี้กาก
ระเบิด โอ้โห ก็ระเบิดมันอยู่
เฮ้ยเล่น
บีอะ
ซื้อปืนดีๆ
ดีๆกันดิวะอย่าเล่นเกรียน
ไม่มีตังค์ปืนดีๆ
ระเบิดวางไหนก็ไปทางนั้น เล่นเกรียนเนี่ย
จะไปรู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
มา
<laughs> คิดด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนตัวก็ไม่รู้
ส่ง เอ้าทำไมกูค้างโอเค
เออ
ซื้อปืนไม่ได้
ส่งซิกนะมะ
ที่อะไร
ดูพี่ไว้นะ นี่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 
นี่นี่โอเค
นี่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  โอเคเข้าใจเฮ้ยยิง
แบงค์นี่นี่นี่
อย่างน้อยเรายังมีเลยลุยลุยลุยเรามีแค่ปืน
กัน เฮ้ยเราไปด้วยกันเราไปด้วยกัน เราหมู่
เฮ้ย
เราเป็นแยกหมู่เราตาย
รวมหมู่เป็นลูกเสือแล้วพี่
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนมึงไปไหนกันหมด
รวมหมู่แล้วตายนะรวมหมู่เราจะตายเฮ้ยมาเร็วที่ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะบูธ
โอ้แป๊บนึงสิเฮ้ย
มานี่ดิมาบีดิ นี่ล้ม
เฮ้ยแล้วพูดทำไมอะ
โหเจ๋งไม่ยังแหละ
แล้วพูดทำไมวะ
กระตุกนิดนึงนะฮะเออ
เฮ้ยลุย
ดูอะไร
ดูเลย
เอาเอว่ะ
เฮ้ยมันไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอมมันวางที่เอเว้ย
เฮ้ยรวมกันรวมเข้ารวมไปรวมไปรวมกันรวม
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปทางนู้น
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ทางนู้นดิ
ไปดิไปดินำไปเลยนำไปเลย
ทางนู้นสองคน
อุ้ย
ระวังตายระวังตาย
เฮ้ยทางนู้นเกือบไปแล้วโอ้ย
ยังไงเราก็ตายอยู่แล้วขอตายอย่างมีศักดิ์ศรีนิดนึง
เฮ้ยเขาล่อให้อยู่ ว้าว
เฮ้ยเขาเป็นตัวรอดให้อยู่
เร็วเร็วเร็วแบงค์
ลุย
เราจะไม่ให้เพื่อนเราตายอย่างไร้ประโยชน์
ได้หมด
เราจะไม่ให้เพื่อนเราตาย
เรียบร้อย
โอ้ยกูก็ตาย
เลยไร้ประโยชน์ ไอ้เหี้ยทำไมกันตายกันหมดเลยวะ
รัว
แม่งดัก
แล้วใคร แล้วใคร
เอื้อ
ฮะ
แล้วใคร
เหลือนาคนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยไปไหนหรอวะ
เอื้อ ตาย
ตายกันหมดเลย
อย่างน้อยเราก็ได้เงิน
เออ
คิดในแง่ดีนะ
คิดได้ไงดี
ง่ายดี ง่ายดีง่ายดี
เราขอซื้อปืนนี่ดีกว่านี่ต้องปืนนี้นี่เห็นหรอ
โอ้โห
เยี่ยว
เฮ้ยแลกกันบ่แลกกันบ่ เฮ้ยปืนเราสวย
ไม่เป็นไรกว่าเราจะสุ่มกันไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
ปืนเราสวย ดูนั่นดินั่นน่ะปี90น่ะ มันไม่เอาอ่ะของกูเอง
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงยา
อยากรู้ใคร
อย่าเขาเจ๊
เอ้ยไปยัง
ใครมายิงวะ
โยนพื้นทิ้งมั่ง
ใครมายิงวะ
เฮ้ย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 ยา
อย่า
ไปยัง
ปืนหรอก
ไงไฟเหรอไฟ
ไปดิไป ไประวังระวัง
เฮ้ยอยู่บีอยู่บีตัวเห็นเมื่อกี้อยู่บี
มัน ตัว
เมื่อกี้ตัวเห็น
ไปบีไปบี
อยู่บีอยู่บี
ไปบี
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อะไรแล้วมันตายเองอ่ะ
เฮีย
เฮ้ย
กูกำลังโต้ปืนแบงค์เลยเฮีย
เอ้าไอ้เหี้ยตายกันหมดเลย
เออ
ไอ้
สไน
โอด โอดไม่ซื้อได้เว้ย
กำลังโดปืนเลยยี่หาย
ไม่ซื้อได้เว้ย
เออไม่ซื้อดีกว่า
เก็บปืนพวกตายเอาดีกว่า
เออ
เออ
ช่างมันเถอะเขาเป็นสายสไนแล้ว
พี่กาย
แบ่งกันไปแบ่งกันไปแบ่งกันไป A กับ B
พี่กายพี่กาย
เอาปืนอ่อนๆเนี่ยแหละปืนแค่นี้แหละ
พี่กาย
เหี้ยเป็นปืนลอยฮะว่า
วัด เฮ้ยปืนลอย <laughs> ปืนลอยกลางอากาศเอา
ไม่เป็นปืนเลย
เอา
เมื่อกี้ปืนลอยกลางอากาศ <laughs> ไอ้ปืนเนี่ยเอาหายไปแล้ว
เฮ้ยเอาฟันดิ
โจ้
เฮ้ยแบงค์เลื่อนรถระวัง
เฮ้ยอยู่นี่ เฮ้ยทุ่ม
เอา มาฟันเราก่อนตอนแรกอ่ะ
ฐาน ซุ่มเลยฐานซุ่มเลยฐานซุ่มเลยฐาน
โอ้โห
ซุ่มเลยฐาน
มันอยู่ไหนอะ
พูดอย่างนั้นแล้วใครจะไปรู้ไอ้มาร์คไอ้แบงค์ออกไปดิเฮ้ยเดี๋ยวยิงอ๋อ
โอ้ยอย่ายิงดิสั่นเหลือ26
อุ้ย
ขาเต็ด
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว
ออกเลย
มันอยู่ไหนอะแบงค์
โอ้ยชิบหายแล้วหลุดเลย ทำร้ายเพื่อนร่วมเกม
ไปหลบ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 ก่อนหลบก่อน
เอื้อตาย
เฮ้ยหลุดอะทำร้ายเพื่อนร่วมเกมอะ
เย้
อ๋อ
เย้คาหนึ่งตัว
เข้าไม่ได้อะ
มาโดนเด้ง
เข้าไม่ได้ทำลายเพื่อนร่วมทีมไง
มาโดนเด้ง แบงค์ข้างหลังอะนั่นเขาเออ
ไอ้สัตว์
เอื้อ
ไม่นะ
ไม่มีใครฆ่าได้เลยใช่ไหม
อย่างน้อยเราก็เกือบชนะนะ
เออ
ทำร้ายทีเดียวโดน
คือมันเก่งเกินเลยไอ้ม้า
อย่างน้อย ไปคิดในแง่ดีเราก็ฆ่าได้หนึ่งตัวนะ
อะไร
อย่างน้อยม้าก็ตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
มาเป็นไรอะมา
เราใช้ใบสอนดีกว่าอีใบสอนใบสอน
กูยิงนิดเดียวกูเด้งเลยพอไอ้แบงค์ฆ่ากูแม่งไม่เด้งวะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล็งเรารู้ว่าน่ายิงตอนหลังที่มันให้ยิง
ไอ้ชิบหาย
กูยิงทีกูก็เด้งเลยวะ
โอ้ยแหลก
เฮ้ยบอกให้นะยิงพวกตัวเองนี่เสียเงินนะ
เออใช่สิ
รู้
ก็เราฆ่าคุณหามาเราเสียเงิน
เรียกฆ่ากันเองเงี้ยก็ไม่มีทางชนะดิเฮ้ย เฮ้ยสไลด์
กูเล็งอยู่
What
กูเล็งอยู่
the hell ข้างนั้นนะครับเมื่อกี้เออ
ไอ้เหี้ย
แบงค์
ขอโทษขอโทษ
ต่อหน้าสาธารณชนนะฮะ
ใครชื่อ Player
กระเด็นเลยเมื่อกี้ตัวเอง
ชื่อ Player
เฮ้ย ไปคิดในแง่ดีดิ
ใคร
ว่าเขาโดนยิงเหรอ
เออนั่นแหละคิดในแง่ดี
ออก
แน่ดีจังเลย
ใครชื่อ
ตอนนี้
Player ใครชื่อ Player
เราเองเฮ้ยเราเอง
ไม่มีใครได้จัดการเราหรอก
เนี่ยเราเองคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยเออคนที่จะเนี่ยคนเนี้ยเห็นไหมเฮ้ยตัวเนี้ยตัวพูดอยู่เนี่ยตัวอาชีพอยู่ได้เนี่ยเออนั่นแหละ
เออก็ฆ่าพวกมัน
ดูโชว์ความอ่อนให้เพื่อนดูเนี่ยเข้าใจปะ เนี่ยเพื่อนดูตลอดทั้ง
โอ้ยบูต้องโดนฆ่าก่อนแล้วเขาจะถึงจะรีบออกลง
เอ้ย ไอ้น้องไอ้คนเขียวไปมองฝั่งนู้นนะเดี๋ยวกูมองฝั่งนี้
แบงค์ไปฝั่งนู้น
ใครคนเขียวอะ
ผัดกันเออนี่ตะคุมเอะ
ว้าว
เต็ม มาเก็บปืนเรา
ว้าว
อนุญาต
เพื่อน
เดี๋ยวผมจะมาช่วยโอเคไหมแล้วต้องมีคนหนึ่งไปฝั่งนู้น
เออเอาเหอะ
ทำไมเน็ตเรามันแย่ขนาดเนี้ย
เออฮะวัดค้าง
ค้าง
เน็ตโฮได้หรอแย่
ให้โดนนี้โดนนี้โดน
เออจัดการมันแล้วระเบิดไฟ
เอ้ยยิงโดน
ไอ้สัตว์กูระเบิดตัวเองตายก็ได้
<laughs> ต้องเลยตุ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวใครได้ไปฝั่งนู้นหน่อยใครได้ไปฝั่งนู้นหน่อย
ฮะ
ไปเป็นเออไม่เป็นไรผม
คิดในแง่ดีเมื่อกี้เพื่อนมันก็ยิงกันเองนะ
อ้าว
เออนั่นแหละ เอาตาหน้านะ
โอเค
เอานี้ดีกว่านี่ปืนนี้อ่อนอ้าวเฮ้ยใครตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้เลย
กินยาโด๊ปฆ่าตัวตาย
ใครตายวะ ขอได้ป่ะเนี่ยปืนเนี้ย
ไอ้น้องเราอ่ะ
นี่ เฮ้ยมาเอาใจมากเลยเอาใจเราปืนมันหน่อย
มาเนี่ยเข้ามาแล้วเหรอ
ตายเราเลยขโมยปืนมา
เอาล่ะแบ่งกันนะ
เข้าไม่ได้
แบงค์ไปทางนู้นไปเร็วไป นำ เฮ้ยเขาได้ยินเสียงเขาได้ยินเสียง
เฮ้ยมันกำลังมาแล้วบุ๊ด
เงียบๆก่อนแบงค์เดินมีเสียงรู้ปะ
ทำอะไรกันนะ
โอ้ย เอือ เฮ้ยแล้วบุ๊ดมันกำลังจะตายแล้วเล็ก
ไม่โดนอ่ะ
ทำไมบุ๊ดยิงไม่โดน
ก็ในกระตุกอ่ะเฮ้ย วัดแต่การแม่งไปโอ้ยโอ้ยใครยิงเมื่อกี้เฮ้ยอย่าให้รู้ อุ้ย
นั่นอะไร
รู้ผมว่าไม่อ่ะ
ทำอะไรของบุ๊ดอะ
ตายยัง
บุ๊ดรู้ไหมว่าบุ๊ดเหลือเงินนิดเดียวเองนะเท่าที่มันเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุ๊ด
เย้ ชนะสักครั้ง เออ เดี๋ยวค่าย
คุย
โอเค
เฮ้ยคิดในแง่
แง่ดีแล้ว
เออคิดในแง่ดีไม่ช่วยนะเว้ย
เมื่อกี้เอาชนะสักครั้งเลย
คุย คิดในแง่แง่แง่
แง่ของความดีเข้าใจป่ะ
เหรอ
เฮ้ยเราต้องคิดในแง่ดี นี่ไง
หมดเวลาแล้วเหรอปั๊บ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  เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ไปหมดแล้วไง
ว้าว เฮ้ย
ผมบอกแล้วว่าตายหมดแล้วอ่ะ
คนที่เปิดเสียงเพลง้อ่ะนายเข้าใจไหมว่าเพลงนี้มันต้องใช้สมาธิเลย
โอ
เฮ้ยตายคนหนึ่งละ เยี่ยม ใครฆ่า
เย้เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครฆ่าเฮ้ย เอื้อ what
ไอ้เหี้ยกูทำร้ายมากเกินไปเดินเด้งออกเลย ติดค้างอ่ะ
ยังหลุดแล้วเหรอ หลุดกันหมดแล้วเหรอ
กูกลับไปเล่นเดิมอ่ะบุ๊ท
ออกไป ออกแล้วเข้าใหม่
เขาหลุดกันอ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวเขาออกก่อนแป๊บนึง
ทำไมหลุดอ่ะงงอ่ะ บุ๊ทกลับไปเล่นเดิมป่ะ
ฮะ